กาแฟบ้านสมหวังชาแนลนี่เป็น เขาเอิ้นว่า เป็นอาหารหลักตอนเช้าเนาะพี่น้องเนาะหลังเทือบ้านสมหวังชาแนลผมนี่จะ ดื่มกาแฟ สามเวลาพุ่นละลังเทือพี่น้องถือว่าติดแล้วเนาะพี่น้องเนาะอ่าเบิงเบิงกาแฟมีทุกแบบพี่น้องมีกาแฟแบบแบบแคปซูลพี่น้องแคปซูลหรือแบบชงอ่าต้มน้ำแล้วก็ชงเป็นแบบ three in one พี่น้อง three in one ก็หลายพี่ มีหลายยี่ห้อมีหลาย อ่า อย่างพี่น้องกินได้เบิดนะครับผมแล้วก็ มาใหม่บ้านสมหวังชาแนล มาใหม่มาเปิดใหม่พี่น้อง <laughs> กาแฟแบบนี่พี่น้องนี่ แบบฟองนมนะมีฟองนมนำ อ่าเอากาแฟผงสิบอ่าหอมๆพี่น้อง อ่า มาชงมาชงกินเองพี่น้องลองเบิ่งว่าบ้านสมหวังชาแนล สิพาเฮ็ดแล้วมันสิแซ่บบ่นะพี่น้อง นั่งกินอยู่บ้านนะลองเบิ่งพี่น้องนี่ แก้วงามๆแก้วกาแฟงามๆพี่น้องกินลองเบิ่ง อ่าอยู่กำลังเลี้ยงงัวอยู่นะพี่น้องหิวกาแฟขึ้นมาก็เลยอยากมาชงกาแฟสู่พี่สู่น้องกินเนาะพี่น้องเนาะอ่ะมาเบิ่งขั้นตอนกระบวนการการเฮ็ดนะของบ้านสมหวังชาแนลนะพี่น้องเนาะ อ่ะ อันดับแรกพี่น้องกาแฟ อ่าเป็นกาแฟอ่า คั่วบดบดแล้วพี่น้องคั่วบดแล้วอ่ายี่ห้อบ่ต้องเบิ่งของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะคั่วบดแล้วอ่ะสิเปิดให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งแต่ว่าบ่เบิ่งยี่ห้อเพิ่นนี่เป็นกาแฟบดนะพี่น้องกาแฟบดแล้ว อ่าเบิ่งอยู่ในซอง ที่จริงก็จะเทใส่ขวดแหละแต่ว่า ขวดปิดบ่สนิทก็ย่านมัน อ่าหนีไปเป็นกาแฟหอมพี่น้องเขาคั่วแล้วเขาบดแล้วหอมหุยๆเปิดออกมาต้องดังเลยพี่น้องหอม อ่าก็จะมีนี่เครื่องมือ การตักพี่น้องอ่าเครื่องมือการตักตัก อ่าเขาเอิ้นว่าหนึ่งต่อช็อตหนึ่งพี่น้อง ช้อนหนึ่งต่อต่ออ่าช็อตหนึ่งตักกาแฟนะพี่น้องตักกาแฟใส่ อ่ามาลงนี่นะพี่น้องเนาะตักกาแฟใส่เดี๋ยวบ้านสมหวังชาแนลเซตผมสิพาตักกาแฟ เอาเต็มเต็มนี่แหละพี่น้องตวง เต็มตวงพอดีนี่พี่น้องเห็นปะเต็มตวงพอดี เต็มตวงนี่พอดีพอดีพี่น้องอ่าเต็มตวงพอดี ก็อัดลงไปในนี่เพิ่นนี่นี่ อุปกรณ์เพิ่นอัดลงไปเนาะพี่น้องเนาะอัดลงไป อ่าเคาะลงไป เอาช็อตหนึ่งพี่น้องบ่เอาหลาย พอแซ่บๆตอนเที่ยงๆพี่น้องอ่ะ ง่วงนอนก็แก่เนี่ยอัดอัดดิพี่น้องอัดให้แน่นเด้ อัดให้แน่นอ่าวิธีอัดพี่น้องอัดให้แน่น อัดลงไปพี่น้องเห็นบ่อ่าอัดอัดลงไป อัดลงไปสิเหลือกับเคาะลงเสียดายเนาะพี่น้องเนาะเคาะลงจังน้อย อ่าเคาะลงจังน้อยนี่พี่น้องอ่าเคาะลง เคาะลงแก้วอ่านี่ บ่หูพี่น้องเห็นบ่อ่า อ่าเบิ่งพี่น้องเบิ่งอืมอืม นี่นี่พี่น้องอ่านี่อัด อัดให้แน่นดิพี่น้องอัดลงไปได้นี่ให้แน่นอ่าอัดให้แน่น อัดให้แน่นจนเคาะบ่ลงพี่น้องเคาะ เคาะบ่ลงอ่าอัดอ่าเคาะน้ำเคาะเบิ่งอัดเข้าไปน้ำพี่น้องอัดเข้าไป อัดเข้าไป เห็นบ่พี่น้องอัดอัดแน่นๆพี่น้องอัดแน่นๆอัดเข้าไปอัด อัดจนคอบ่ลงพี่น้องคออ่าบ่ลงแล้วก็เก็บเก็บไว้มันจะเหยพี่น้องมันสิเศร้าหอมก่อน <laughs> ปิดฝาอ่า ปิดฝาอย่างดีพี่น้องปิดฝาอย่างดี อ่าเนี่ยปิดฝาไว้คือเก่าเนาะพี่น้องขวดขวดกาแฟนี่ปิดฝาไว้คือแฟฮ้อนกินแซ่บๆอ่ะเอาเข้าไปในเครื่องนี่พี่น้องบัดนี้ไปในเครื่องเนี่ยเครื่องพี่น้อง อ่าเครื่องเข้าไป เอาเข้าไปอึ๊บ เอาให้ถูกล็อกอ่าลงล็อกเลยพี่น้องหมุนมาอึ๊บอ่า ล่อล่อไฟพี่น้องล่อไฟขึ้นมันจะมีไฟขึ้นมากระพริบ เอาแจวแจวไปร่องอ่าแจวไปร่องไว้ แจวไปร่องไว้อ่าแจวร่องไว้ อ่า แจวกาแฟร่องไว้อ่าไฟมันกระพริบถ้าไฟหยุดเขาก็จึง อ่าจะเริ่มเริ่มดริบอ่ากาแฟลงไปเอาช็อตเดียวนี่พี่น้อง มันจะมีอยู่เครื่องหมายอยู่สองหม่องนี่พี่น้องมีเครื่องหมายอยู่สองหม่อง ตัวนี้เกหนึ่งแก้วนี่หนึ่งแก้วต่อช็อตอันนี้สองแก้ว นะกาแฟทอเก่าละแต่เอาคนละหม่องกันพี่น้องนี่ เดี๋ยวสิลองเฮ็ดให้เบิ่งพี่น้องอ่ะนิ่งเลยพี่น้องนิ่งแล้วก็คือจัดการได้เลยพี่น้องบ้านนี้ นิ่งแล้วเขาก็กด ผมจะเอาแก้วเดียว กดแก้วเดียวครับอ่ากดแล้วอ่า ทำงานเลยพี่น้องนะมันจะออกมาพี่น้อง กำลังจะออกมาอึ๊บ กำลังออกมาพี่น้องกำลังออกมา ตืดอ่าออกมาหอมพี่น้องหอมออกมานำ อ่ะนี่ช็อตเดียว ช็อตเดียว อ่ะพี่น้องอ่านี่กาแฟหอมหอมพี่น้อง กาแฟอู้เป็นตาแสบพี่น้องเป็นตาแสบเดี๋ยวจะให้เบิ้งพี่น้องเดี๋ยวจะให้เบิ้ง อ่านี่กำลัง หอมครับพี่น้อง อึ๊บอ่านี่ได้กาแฟหนึ่งช็อตมา อึ๊บอ่าเป็นตาแสบพี่น้องพี่ เหลือขั้นตอนหนึ่งได้ผม กินกาแฟฟองนมผมกินลาเต้พี่น้อง เขาก็มีนมพี่น้องอ่ามีนม นมยี่ห้อได้ก็ได้พี่น้อง อ่ามาเบิ่งนม แช่ตู้เย็นไว้พี่น้องแช่ตู้เย็นไว้อ่าแช่ตู้เย็นไว้นี่นม นมบ่บ่ให้เบิ่งยี่ห้อเพิ่นดอกเนาะเป็นนม สดอ่านให้เบิ่ง อ่านให้ฟัง น้ำนมโค ร้อยเปอร์เซ็นต์พี่น้องน้ำนมโคร้อยเปอร์เซ็นต์เขาขายตามห้างแล้วพี่น้องตามร้าน เอาจักประมาณอ่า อ่า นี่พี่น้องประมาณ นิดนึง ก็หลายเติบแล้วพี่น้องเนาะอ่ามาเป่า ฟองเห็ดเป็นฟองนมพี่น้อง เห็ดเป็นฟองนม อ่า นี่มาเป่ากับเครื่องมือนี่พี่น้องเครื่องมือทันสมัย นี่เป่ากับตัวนี้กดตัวนี้พี่น้องตัวนี้เป็นเครื่องเป่า เป่าฟองนมตรงนี้ถ้านิ่งตรงนี้นิ่ง เข้ากับเป่าได้นี่ไฟกระพริบเห็นไหมพี่น้องไฟกระพริบอยู่เครื่องมือเพิ่นทันสมัยพี่น้องอ่าเครื่องมือแป๊บแป๊บถ้านิ่งก็แสดงว่าพร้อมทำงานการเป่านมก็สิเริ่มขึ้นพี่น้อง มื้อนี้บ้านสมหวังชาแนลผมถ่ายทำอยู่ผู้เดียวอาจจะ <laughs> คัดคัดของของอ้าวนิ่งแล้วพี่น้องนิ่งแล้วกับเป่าลมพี่น้องอ่าเป่าเป่าลมออกก่อนนี่พี่น้องอ่า เป่าลมออกก่อนเนาะพี่น้องเนาะเป่าลมออกก่อน อ่านี่เป่าลมเป่าลมออกก่อน อึ๊บอ่าเป่าลมออกก่อนเนี่ยเป่าลมเป่าน้ำออกก่อนพี่น้องเนี่ยมันหมดแล้วเขาก็ปิดไว้ซะก่อน ปิดไว้ซะก่อนเป่าลมเป่าน้ำ เพื่อบ่ให้น้ำไปผสมกับนมเฮา อ่าเป่าลมออกพี่น้อง เอาลืมไปลืมขั้นตอนนึงนี่ลืมเอาตัวนี้ออกก่อนพี่น้องเอาออกก่อนเอาออกไปเทก่อนพี่น้องนี่เอาตัวนี้ไปเทก่อน อ่ะ ไปเทไว้อ่ะเทไว้เดี๋ยวจึงล้างเนาะพี่น้องเนาะอ่ะ มาเป่านมกันเป่านม จะเปิดนี่แหละพี่น้องปุ่ม มือให้นิ่งที่สุดมือให้นิ่ง เอานั่นซ้ำใดเพิ่นว่าเอาให้พ่อมือเฮาห่อนรู้สึกว่าห่อน เปิดมันจะมีเสียงพี่น้อง อ่าเสียง ข้ามเบิ่งให้มือห่อนเพิ่นว่าเพิ่นว่าอ่ามันจะทำงานไป เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่อ่า อ่าจะยกให้เบิ่งน้ำพี่น้องอ่ายกให้เบิ่งน้ำอ่ามันก็จะเป็นฟองพี่น้องอ่าฟอง เป่านมเป็นฟองพี่น้องอ่า เสียงจะดังจังสิพี่น้อง อ่าเอาจนห่อนมือจนทนบ่ได้เพิ่นว่าจังเศร้า นมนี่คือนมแช่เย็นนี่พี่น้อง นมแช่เย็นมาอ่า อ่าเสียงดังพี่น้องเสียงดัง อึ๊บ เอาเป็นฟองพี่น้อง มือให้นิ่งอ่าเพิ่นว่ามือให้นิ่งมันก็จะเป็นฟองเริ่มเป็นฟองพี่น้องเริ่มแล้วเริ่มแล้ว อืม เสียงอ่าพี่น้องเสียงมวล เสียงเป่านม อ่า อ่ะขั้นตอนเป่านมอยู่พี่น้องอ่าเป่าฟองนม ฟองงามฟองนุ่มเพิ่นว่า โอเคพี่น้องโอเคแล้วเนาะพี่น้องเนาะใส่ฟองนมนุ่มๆปีดบานนี่พี่น้องปีด อ่าฟังเสียงอ่า มาเบิ่งพี่น้องตัวนี้ล่างนี่พี่น้องต้องล่าง ตัวนี้ต้องเช็ดออกนมจะติดนะพี่น้องเนาะเช็ดออกให้เกลี้ยงให้มื่นอ่าปิดไว้ปิดเครื่องไว้แล้วพี่น้องอ่าขั้นตอนนี้เบิดแล้วพี่น้องมาย่างขั้นตอนเดียวพี่น้อง คือขั้นตอนไป นี่น้ำนมที่เขาเป่าแล้วนี่พี่น้องนมที่เป่าแล้วนี่ไป อ่าละอ่านี่ลงในกาแฟพี่น้องเฮ็ดให้เป็นลวดลาย ร้านเพิ่นเฮ็ดลวดลายงามๆเลยพี่น้องแต่ว่าผมก็เฮ็ดลวดลายธรรมดา อ่ะ ส่งลงไปเทลงไปลูกพี่น้องเทลงไปบ่ฮู้ว่าเห็นบ่พี่น้องเฮ็ดผู้เดียวเนาะพี่น้องอ่า ผสมลงไป อ่าผสมลงไปพี่น้อง อ่า กับบ่ทันได้นี่เพราะว่าเฮ็ดผู้เดียวพี่น้องอ่า สิเฮ็ดเป็นรูปหยังเนาะมื้อนี้ อ่า โอ้ย บ้านสมหวังชาแนลพลาดไปนิดนึงพี่น้องเอาใส่แก้วน้อยไป ใส่แก้วน้อยไปเดี๋ยว นิดนึงพี่น้องอ่าตั้งไว้อันนี้รับประทานได้เลยพี่น้องนี่ ตัวนี้ถือว่าดื่มได้แล้ว แซ่บแล้วพี่น้องแต่ว่าลวดลายบ่ได้แข้งให้เบิ่งบ่ได้พี่น้อง <laughs> แข้งให้พี่น้องอ่าเห็นบ่ลายลายเห็นลายบ่พี่น้องเนี่ยมีลาย เห็นเป็นรูปอ่าการ์ตูนนะพี่น้องเป็นรูปการ์ตูน นี่ลวดลายอยู่เป็นตาแซ่บพี่น้องเป็นตาแซ่บตาแซ่บอ่า กาแฟหอมๆอร่อยอร่อยพี่น้อง ดื่ม อ่าแก้หนาวห้าบาทพี่น้องพร้อมเสิร์ฟกับขนมแซ่บๆพี่น้องมามากินน้ำกัน